สบายดีทุกคนเนาะ สบายดียามแลง เนี่ยก็สิมาให้อาหารไก่คือเก่าทุกคน ไก่ ไก่เตี้ยไก่แจ้ เหลือสีขาวคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ สีขาว กินดีเนาะทุกคน ไก่ ไก่แกะครับ โอ้โห ความเป็นเก่ง โอ้ โอ้ เก่งบ่ โอ้ เพิ่นนี่ จิก หัวแน่นเลยเนาะ ไก่ใหญ่ยังย้านเพิ่นเนี่ย เพิ่นเป็นตัวผู้เนาะ โอ้ ความกล้าหาญของเพิ่น บ่ย้านนะเด้อเนี่ย บ่ย้านกล้องเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งไก่ไข่ต่อทุกคน เริ่มอยากเสียงแห้งแต่มีใบไม้แหน่เนาะ กระสอบนี่บ่แม่นกระสอบหยัง กระสอบทรายทุกคน ตอนฝนตกหรูๆเนาะ มามาไปเหยียบ มากินกันอย่างเมามันนะ นี่ก็บ่อยากย้านกล้องเลยซุมื้อ มันหนักจ้ะ <laughs> มันคุ้นกันนะ โอ้ จิกเขาอยู่ในพุ่นเพิ่น เบาไหลเบาจ้ะ เบาไหลเบา เบาไหลเบา จะอยู่ข้างนอกจะกินอิหยังก็ได้ เขาอยู่ข้างในเขากินยากเนาะ อืม ได้จังหวะได้จิกเขาใหญ่เลยเพิ่น สิได้อยู่บ่น้อแปดนาทีนะ หาก็ได้สิได้เจ็ดเนาะ อืม เพิ่นมาแล้ว สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ คลิปอาจสิมีสั่นมีอิหยังแหน่ เพราะว่าเรายังบ่มีอุปกรณ์ปานใดเนาะ คลิปเราอาจสิสั่น เราก็บ่แม่นมืออาชีพเนาะ <laughs> แต่ก็อยากเฮ็ด สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน เอามาถ่ายรูป ถ่ายรูปร่วมกัน สบายดียามเช้าทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาให้อาหารไก่เนาะ แกล้งไก่หน่อยหนึ่งมื้อนี้ สิบ่ทันได้ให้ไวเนาะ ให้เพิ่นกวนกันแบบนี้เนาะ บรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วทุกคน บ่รู้ว่าแถวเพื่อนเพื่อนใกล้หนาวแล้วหรือบ่ ลมก็ลมหนาวมาแล้วทุกคน ลมหนาวเริ่มมาแล้ว เดือนสิบเอ็ดเนาะ อืม กินสูงหลาย ประมาณนี้เนาะทุกคน ไก่เรา เสียงเสียงจั่งใดเนาะไก่ เนาะก็ต้องให้แน่เนาะ มีเพิ่นตัวขาวเนาะ บ่ย้าน ตัวน้อย ใกล้สิแห้งแล้วเนาะ คันฝนบ่ตกอีกสองสามวันก็แห้งแล้วทุกคน กินแบบนี้ไปเลยเนาะไก่ จิกบาดหนึ่งก็ไปเลย มันสิกินข้าวโพดเนาะทุกคนเนาะ ข้าวโพดที่มันอยู่ในหัวอาหาร เสียงรถสิบล้อเนาะ สะเทือนเบิดแผ่นดิน แผ่นฟ้ายามเพิ่นมา มีแต่ขาวเนาะบัดนี้เนาะเพิ่น มีแต่ชุดขาว ไก่เราขนก็บ่งามปานใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ถ่ายขน หนึ่งมาเพิ่นก็เปียกแหน่ เปียกน้ำฝน เพิ่นก็ขึ้นเชื้อราเนาะขน แบบมีจุดดำดำบ่ บ่ขาวล้วนนะ เพิ่นบ่ได้อยู่ในคอก อืม อืม คันบ่เก่งอยู่บ่ได้แถวเนี้ย ป่าเถื่อน <laughs> คันบ่เก่งอยู่บ่ได้นะ ป่าเถื่อน <laughs> ป่าเถื่อนเกิน กินนำกันคุมื้อก็ยังจิกกัน เราสิเอาจักแปดนาทีเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน ทุกคนเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน